สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
เจสซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆในคลิปนี้นะคะ พี่ภูมินะคะก็จะมากินไอติมนะคะแพดเดิลป๊อปรสโคล่านะคะ5แท่งนะแล้วภายในเวลา3นาทีนะคะ ถ้าพี่ภูมิทำไม่ได้พี่ภูมิบอกว่าพี่ภูมิจะเต้นระบำชาวเกาะให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือมันเป็นไฟบังคับเนาะเพราะว่าเด็กผู้ชายเนี่ยก็คงไม่อยากเต้นหรอกระบำชาวเกาะนะคะ อันนี้เรามาดูกันว่าพี่ภูมินะคะจะยอมแพ้ในความเย็นของไอศครีมแล้วมาเต้นระบำชาวเกาะให้เราดูหรือว่าพี่ภูมิไม่อยากเต้นระบำชาวเกาะแล้วก็จะต่อสู้กับความเย็นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวแม่จอยจะเริ่มจับเวลานะคะ5แท่งภายใน3นาทีเท่านั้น เริ่มค่ะ
กินอยากกินเสียนี่ก็ได้
เป็นไงบ้างภูมิเย็นไหม
เงินมากครับ
เย็นมาก พี่ภูมิถ้าทำไม่ได้ก็เต้นระบำชาวเกาะนะ
เหลือที่ด้วยนะ
มัวแต่เล่นกับน้อง <laughs> เจสซี่ก็อยากกินอยากกินนะคะ
เป็นหนูนะหนูจะอมให้มันละลาย
หรือ
อมทั้งอัน หนูเลย
เจสซี่สงสัยภูมิจะต้องเต้นระบำชาวเกาะให้เราดูแน่นอน
ทำไมอ่ะ1 นาทีแล้วเหรอ
<laughs> ยังไม่ถึง1นาทีแต่ดูท่าทาง
ปากชาหมดแล้วมั้ง
<laughs> จะหมดแล้วจะหมดแล้วเจสซี่เชียร์ให้ภูมิหน่อย
โอ้
อืมเออ
มา อะไร
ถ้าให้ภูมิต้องเต้นระบำชาวเกาะเจสซี่ก็จะต้องเต้นให้ภูมิดูก่อนนะคะ
อ่า
เอาล่ะตอนนี้เกือบ1นาทีแล้วค่ะ58 59 1นาทีผ่านไปภูมิยังได้แท่งเดียวอยู่
โอ้ยจริงกินหมดเลยก็ได้อ่ะเออนั่นแหละ
แท่งที่2 ตามมา
เฮ้ยถ้ามันตกจริงของกินนะ
เอาตกอ่ะเลย
อ้าว นี่หว่า
แท่งที่2นะคะ
กินให้หมดเลย
ตอนนี้ผ่านไป1นาทีกว่าๆโอ้ย เดี๋ยวถ้าพี่ภูมิเต้นระบำชาวเกาะนะเดี๋ยวแม่จะใส่กระโปรงให้เลย <laughs>
เร็ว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 
เย็นใช่ไหมล่ะเย็นลิ้นใช่ไหมล่ะ
โอ้กินนิดเดียว
1 นาทีครึ่งแล้วนะพี่ภูมิ
อ๋อ
เอาเลยอ๋อ
นะ กินตลอดเลย
1นาทีกว่าๆนะคะ จะ2นาทีแล้วพี่ภูมิ
เร็วๆนะเร็วๆนะ
ไม่ได้
อาจจะยอมแพ้เหรอ เลย3 แท่ง
2นาทีแล้วนะจ๊ะ มันเย็นใช่ไหม
ตอนนี้หนูก็เย็นก้นเนี่ยพื้นกิน
<laughs>
อ๋อ
เกี่ยวอะไรกัน
เสียวฟันครับ
2 นาที 20 วินาทีนะคะ
โอ้
ใกล้ถึงเวลา
ของเธอ
วันนี้เราจะได้เห็นพี่ภูมิ
เต้นระบำชาวเกาะ
เต้นระบำชาวเกาะกัน
ยอมแพ้ได้ไหม ยอมแพ้
กินไปเถอะเร็วๆ กินช้าเดี๋ยวไอติมละลายหมดนะไม่ได้กินนะ
2 แท่งผ่านไป
เต้นระบำชาวเกาะอยู่ดีอะ
เงิน
ยังไงก็ได้เต้นอยู่ดีนะคะตอนนี้
แต่เรา
3 นาทีค่ะ
โอ้โห
3 นาทีแล้วพี่ภูมิทำไม่สำเร็จนะคะ มันเย็นใช่ไหมภูมิ
ละลายยัง
ยังไม่ละลาย เจสซี่จะต่อไหม อีก3แท่ง อีก3แท่งหนูทำได้ไหม
อะไรนะ
ภายใน3 นาทีนะ ไหวเปล่า
สาย
มาเดี๋ยว ให้แม่เริ่มนะ
ถ้าเกิดใครกิน
ไปกิน
ตอนนี้นะคะน้องๆเจสซี่จะช่วยพี่ภูมิค่ะก็คือเหลืออีก3แท่งนะถ้าเกิดว่าเจสซี่ทำสำเร็จนะคะภายใน3 นาทีพี่ภูมิก็ไม่ต้องเต้นระบำชาวเกาะแต่ถ้าเจสซี่ทำไม่สำเร็จให้เต้นทั้งคู่เลยโอเคไหม
สบาย
เริ่มค่ะ
แกะไม่ออก
พี่ภูมิก็ช่วยน้องแกะสิ
อ๋อใช่เดี๋ยว อย่าดูสิ
<laughs> มีดูดด้วย <laughs> เร็วเจสซี่สู้สู้
เร็ว เร็ว
อะไร
เร็ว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 
ช่วยกินได้ไหมครับ
เร็ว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 
ไม่ต้อง
เร็ว
ดูดิแน่
ภูมิจะช่วยกินเหรอเอาเลย อ่ะถ้าทำสำเร็จพี่ภูมิไม่ต้องเต้นละถ้าไม่สำเร็จต้องเต้นทั้งสองคน
เร็วเร็ว สิเร็วเร็ว
ภายใน3 นาทีอ่ะวันนี้แม่อนุโลมให้ เร็ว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 
อ้อ
เร็วเร็ว <laughs> อะไร อีกละ
อ๋อ
อ๋ออะไร
โดนฟัน
เร็วเร็วเร็วเจสซี่สู้
โยก เอายันหัว
พี่ภูมิสู้สู้แต่ละคนเย็นใช่ไหมเย็นขึ้นสมองใช่ไหม
กี่นาทีแล้วครับกี่นาทีละ กี่นาทีละ
ยังไม่ถึงนาที อันนี้ต่อเวลาให้3 นาทีนะคะ
สบายสบาย
อันนี้คือการต่อสู้นะคะเพื่อพี่ภูมิเพื่อพี่ภูมิเจสซี่
สบาย สบาย
ถ้าเจสซี่กับพี่ภูมิทำสำเร็จในรอบนี้พี่ภูมิก็ไม่ต้องเต้นระบำชาวเกาะตึ้งดึงตึ้งดึงแต่ถ้าเกิดทำไม่สำเร็จ ต้องเต้นด้วยกัน
ทั้งคู่
แต่ที่อยากเห็นก็อยากเห็นพี่ภูมิเต้นอ่ะใส่กระโปรงให้ด้วยแม่จะใส่ให้จริงๆ
เออเต้นเลย อยู่สบาย
สู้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 1 นาทีผ่านไปแล้ว
กินอย่างนี้ดิ
พี่ภูมิความเย็นยังคงอยู่นะคะ
อ่
อืม
แม่รู้ละที่ภูมิกินช้านี่เพราะอะไรจะให้น้องกินแท่งที่สองใช่ไหมที่มันเหลือ
า
<laughs> สู้สู้สู้เร็วเร็ว1 นาทีครึ่งผ่านไปค่ะ
ดูสิ
เร็ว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 ก็อีกแท่งสุดท้ายก็ช่วยกันกัดสิเอ้า3แท่งผ่านไป
เอาเร็ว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 สิเร็ว แกะก่อน
สู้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 
อืม
อ่า
เอาเร็วจะ2 นาทีแล้วเจสซี่ เร็วอีกแท่งนี้ช่วยกันกินเลยเอาเหลือ1 นาที1 นาที
เร็ว
เหลืออีก1 นาที
<laughs>
จะไม่สำเร็จใช่ไหมอุตส่าห์ต่อเวลาให้แล้วนะเจสซี่หนูเป็นผู้ช่วยพี่ภูมินะขี่ม้าขาวมาช่วยนะเนี่ย
อ้ามไอ้ซี่เร็วสิ
มีดูดิกมีดูดอ่ะกัดแล้วพี่ภูมิกัดเลยพี่ภูมิกัด
อ่ะ เดี๋ยว
<laughs> เอา2 นาที21แล้วค่ะ
เฮ้ย
เร็ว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 
มา เร็ว
โอ้ยผม
2 นาทีครึ่ง เดี๋ยวกัดอีกคนละทีก็หมดแล้ว เอาเจสซี่เร็ว ถ้าใน2 นาที43 วินาที เคี้ยวสิเจสซี่เคี้ยวสิ
เออ
เอา
ในปากไม่หมด55 56 57 58 59 60อ้าว 60 มาจากไหนไม่ค่ะมัน3
อ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
นาทีเห็นไหม3 นาทีไปก่อนแล้ว
อ่ะก็หมดแล้วไง
ในปากเจสซี่ยังเคี้ยวอยู่เลย
ซื้อ
เอาทำไม่สำเร็จทำไม่สำเร็จอุ๊ยแม่อุตส่าห์ต่อเวลาให้อุตส่าห์ให้เจสซี่มาช่วยนะ ไม่ไหวไปเตรียมตัวเต้นระบำชาวเกาะเลยค่ะ
ไม่น่าอันนี้เลย
มา เอาละค่ะตอนนี้นะคะพี่ภูมิกับเจสซี่นะคะก็แปลงโฉมแล้วนะ
บาย
เพราะว่ากินไอศครีม5แท่งไม่หมดนะแม่ต่อเวลาให้นะให้เจสซี่นะคะช่วยก็ยังไม่ได้นะมา เดี๋ยวต้องโดนทำโทษนะคะเต้นระบำชาวเกาะนะ เดี๋ยวแป๊บ ขอดูพี่ภูมิแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยกางเกงหลุดเอ้ยไม่ใช่กระโปรงหลุด
<laughs> วันนี้นะคะแม่จอยก็มาเจอกับสาวลำซิ่ง <laughs> ทั้งสองคน พร้อมหรือยังคะ เริ่มเลยค่ะ ลำระบำชาวเกาะ
ลำยาวเกาะ พระอีโรสนอจะใจ
<laughs> จับใจ สายน้ำ ลังไหลอะไรนะอะไรนะ
ใจนะ
ลังไหล
ไหล
กระทบหาดทรายเดินคลืน
ใจดังขึ้น
กระทบหาดทรายเดินคลืน คลืน อีกรอบหนึ่งพระชาวเกาะ
ลำระบำชาว
นี่ด้วย
ไทยอ้อ
พี่ภูมิอย่าเนียนเต้นตามน้องไปเลย
ทำไงครับ
สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทอหาดทรายดังคลื่น กระทอหาดทรายดังคลื่น
เอาละค่ะตอนนี้นะเรียบร้อยแล้วนะคะสาวน้อยของแม่จอยสองคน เต้นระบำชาวเกาะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแม่จอยพี่ภูมิเจสซี่ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด Subscribe
Subscribe
ติดตามคลิปใหม่ของเจสซี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย